สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีของดีสภาพสวยๆนำมาฝาก1คันนะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆเลยครับ Mitsubishi Lancer CEDIA นะครับ ปี 2006 มือเดียวป้ายแดงนะครับ 1.6 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ จัดทรงลงล้อมางามๆครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คันนี้สวยจัดจ้านมากๆนะครับ สีดำเดิมโรงงานนะครับทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยนะครับ โช้คสตาร์ทเรียบงามๆแบบนี้นะครับ ลองชมนะครับ 115,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสภาพแบบนี้นะครับ Lancer CEDIA ถือเป็นรถที่น่าใช้เนื่องจากอะไหล่เยอะ แล้วก็ดูแลง่ายครับ ราคาก็ไม่แรงลองคำนวณดูได้ครับ สภาพนี้ราคานี้เปิด 115,000 บาทนะครับ ไฟหน้านี่โปรเจคเตอร์ก็หลายบาทแล้วนะครับ และก็จัดทรงมาแล้วสีก็เงาฉ่ำขัดเคลือบมาเรียบร้อย ภายในสวยภายนอกงามครับ ราคาเรียกว่ามือเดียวป้ายแดงสภาพนี้แจ่มจริงๆครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ นี่นะครับ ก็อ่านที่ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ แต่ง Ralliart มานิดๆหน่อยๆนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับไปเช็คชมดูได้ครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง สมบูรณ์ครับ เบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ ภายในก็เป็น Ralliart นิดหน่อยนะครับ ก็ลองคำนวณดูได้นะครับ กับงบประมาณนี้เข้าไปหาข้อมูลได้ครับใน Cedia ขับใน Lancer ขับนะครับอะไหล่ท่วมเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้เดิมทีเขาก็เป็นแท็กซี่นะครับ จึงมีอะไหล่เยอะและ Cedia ก็มีตัวนอกด้วยครับ จาก Japan อะไหล่จึงเยอะเข้าไปอีกครับ ตัวนี้รถบ้านแท้นะครับสำหรับประสบการณ์ผมนี่ต้องบอกเลยว่า ผมซื้อ Cedia ใช้ 2 คันนะครับ เนื่องจากว่าได้สภาพได้ปีได้ราคาครับ และอะไหล่ก็ไม่แพง พอถามว่าซื้อมาทำอะไรก็มันน่าใช้เนี่ยดูสภาพนะครับคันนี้สวยมากๆเลยนะครับ และเป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยครับ ภายในต้องบอกว่ากว้างมากๆ ยิ่งแถว2นี่ครับ นั่งสบายมากกว้างๆเลยครับ ลองชมลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ และถ้าใครชอบหรืออยากได้จริงๆ ไม่รู้จะ หาข้อมูลที่ไหนถามผมได้ครับ ผมนี่จริงๆ แล้วผมนี่เชี่ยวชาญช่ำชองอู่ครับ เพราะรู้หมดนะครับก็ที่ไหนเขาซ่อมอะไรตรงไหน รู้หมดครับ ก็ลองคำนวณดูได้ครับ ราคานี้สภาพนี้เจรจาต่อรองนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลอีกต่างหากนะครับ สวยจริงครับ เห็นแล้วยังอยากได้เลยครับ เพราะว่าผมนี่ชอบ Lancer นี่ Cedia มากเลย ก็ลองชมดูนะครับนำมาฝากนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เป็น 1.6 ออโต้นะครับ รถสวยสภาพแบบนี้นะครับ ถูกใจใครบ้างหรือไม่ครับ หนุ่มๆที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ก็ลองชมหาข้อมูลนะครับ รถสวยแบบนี้นะครับ มีมาไม่บ่อยด้วยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ รถทำสีตามชอบนะครับทำสีสวยนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ก็ไปเช็คชมนะครับ พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ หรืออยู่บ้านไกลนะครับ จะส่งให้ได้ถึงบ้านครับ รอเช็ครถที่บ้านก็ได้นะครับ แอดมินดูแลให้ครับ ก็คัดและเช็คมาแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำนะครับ เอกสารถูกต้องครบทุกอย่างนะครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนครับ คันนี้สภาพสวยๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่ก็หลายบาทแล้วครับ